เอาว่าไงสายย่อ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ย.ย่างยิมนะครับ วันนี้เรามาในธีมสายย่ออย่างที่เราบอกนะฮะ ใครว่าสายย่อไร้สาระ ใครว่าสายย่อไม่ดี ใครว่าสายย่อได้แค่เด็กแว้น สายย่อคือขา ขาคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ วันนี้เราจะมาเล่นสายย่อกันครับ
สายย่อ
ท่าแรกกันเลยนะครับ ย่อลงไปเหมือน squat แอนก้น ยกมือ
สายย่อ
ล็อกเอว ล็อกไว้
เฮ้ยไหวเปล่า
สามสี่นับดังๆหกเจ็ด
ว่าไง
แปดอีกเซต สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดอีกเซต
ไหวเปล่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ว่าไงสายย่อ
แปด
สายย่อ
ท่าต่อไปนะครับ ย่อ ย่อแล้วชกหนึ่งสองสามสี่เริ่ม
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดหนึ่งสองสามล็อกเอวสี่ห้าหกบิดไปเจ็ดแปดสองเซตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเซตหนึ่งหนึ่งสองสามสี่บิดห้า หกเจ็ด แปดเค ท่าต่อไปนะครับย่อลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะหมุนมือนะฮะ เริ่ม หนึ่งสองเริ่มเอ้า
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเปลี่ยนข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดอีกที
หนึ่ง
หย่อนก้นลงมาอีก
สาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเปลี่ยนข้าง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเคครับท่าต่อไปนะครับ ย่อลงไปเหมือนสควอตแอนก้นเตรียมก้าวไปซ้ายไปขวานะฮะหนึ่งสองเริ่ม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค ท่าต่อไปนะครับสควอตแล้วแตะเข่าทำสองเซตส่วนเซตสุดท้ายไม่ต้องขึ้นมาเลยลงได้ หนึ่ง สองสาม
สี่
ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกย่อนะเจ็ด แปดย่อไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแถมอีกเซตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าต่อไปนะครับท่าลิง ย่อเข่าลง พร้อมแตะเท้าหนึ่งสองสามสี่เริ่ม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามย่อไปอีกสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหลังตรงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเซตสุดท้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าต่อไปนะครับ สควอตค้างไว้แปดวิวิที่วินาทีที่แปดให้กระโดดขึ้น พร้อม สองซ้ำลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะครับสำหรับวันนี้ใครยังดูถูกสายย่ออยู่ก็อย่าดูถูกนะครับขาไปเต็มๆนะฮะวันนี้เล่นกันบ่อยๆเล่นกันหลายๆท่าหรือเล่นกันเพิ่มอีกเซตหนึ่งก็ได้นะฮะจากที่ผมเล่นคุณอาจจะไปเพิ่มเซตของคุณเองคุณอาจจะย่อเพิ่มของคุณเองคุณอาจจะมีท่าเพิ่มเติมไว้เรามาเป็นสายย่อกันอีกครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สายย่อ